สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ พื้นที่สีเขียว ใจกลางเมืองสุไหงโก-ลก ที่เต็มไปด้วยสีสัน ความสร้างสรรค์ และกิจกรรมสำหรับทุกคนในครอบครัว ตั้งอยู่บนถนนเอเชีย 18 ตรงข้ามโรงพยาบาลสุไหงโก-ลก ทำเลที่เข้าถึงได้ง่าย และสะดวกสำหรับทั้งคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว จุดเด่นที่ไม่ควรพลาดคือ Color of Golok สตรีทอาร์ตแนวกำแพงยาว ฝั่งถนนเอเชีย 18 ที่ศิลปินท้องถิ่นได้ถ่ายทอดเรื่องราว วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวสุไหงโก-ลก ผ่านภาพวาดที่มีความสีสันและสดใส ยามค่ำคืน น้ำพุขนาดใหญ่กลางสวนจะถูกประดับด้วยแสงไฟหลากสี พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสวยงาม สร้างบรรยากาศโรแมนติกและรื่นรมย์ให้กับผู้มาเยือน สวนสาธารณะแห่งนี้ยังเป็นแหล่งออกกำลังกายยอดนิยมของชาวเมือง ด้วยทางเดินออกกำลังกายที่ร่มรื่น และสนามบาสเกตบอลที่เปิดให้เยาวชนได้แสดงทักษะทางกีฬา ลานกิจกรรมกลางสวน เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่ถูกใช้จัดงานสำคัญต่างๆของเมือง โดยเฉพาะงานมาเลนะ ประจำปีเทศกาลอาหาร และวัฒนธรรมที่สะท้อนเอกลักษณ์ของสุไหงโก-ลก ซึ่งดึงดูดผู้คนจากทั่วภูมิภาค และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจท้องถิ่น บริเวณใกล้เคียงสวนแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่พร้อมให้ข้อมูลแก่ผู้มาเยือน รวมถึงศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือโอท็อปที่รวบรวมสินค้าหัตถกรรม และผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นคุณภาพดี ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเป็นของฝากหรือของที่ระลึก สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติจึงไม่เพียงเป็นพื้นที่สีเขียวของเมือง แต่ยังเป็นศูนย์รวมของศิลปะ วัฒนธรรม การกีฬา และการท่องเที่ยว ที่เชื่อมโยงผู้คนและสร้างสีสันให้กับชุมชน ขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศสร้างสรรค์ และสีสันแห่งความสุขที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ